สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ มีคลิปลงให้ดูใหม่ๆในทุกวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพดีนะคะ พร้อมใช้งาน เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ยางใหม่ค่ะ ภาษีมีนะคะ ประกันชั้นสองด้วยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่มีเงินผ่อนนะคะ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการครูนะคะ สำหรับรถ Toyota วีออส คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานปกตินะคะ เข้านิ่มๆ ไม่มีกระตุก ไม่มีสะดุดนะคะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ คอนโซลหน้าสวยๆนะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็นนะคะ ล้อแม็กยางใหม่ค่ะ สีสวยมากๆนะคะ ขัดเคลือบสปามาอย่างดีเลยนะคะ มีวิทยุจอ Android และมี Google Map YouTube นะคะ รถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ภาษีและประกันชั้นสอง ถึงปีหกห้ากันเลยทีเดียวนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยยาวๆ ขับทางไกลได้ด้วยนะคะทุกคน ขับมือเดียวก็ได้นะคะ ไม่สั่นไม่แกว่งนะคะ ศูนย์ตรงดีมากเลยนะคะ สำหรับรถยนต์ Toyota วีออส คันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ ท่านใดสนใจไปรับชมรถไปทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ ที่พุทธมณฑลสายสองนะคะ เบอร์โทรและรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากไปรับชมรถยนต์ตัวจริงก็สามารถติดต่อไปยังผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง jk ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ